สวัสดีครับ และนี่ก็คือ Kids พิทักษ์โลกครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปเข้าถ้ำครับ เราจะไปค้นหาค้างคาวคุณกิติด้วยกัน เคยได้ยินไหมครับชื่อนี้ ชื่อแปลกมากเลยใช่ไหมครับ และผมเชื่อนะครับว่าหลาย ๆ คนก็คงไม่เคยเห็นมาก่อน เพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยครับ
ความใฝ่ฝันของเด็กชายนิทาน เป็นจริงเมื่อเขาได้พบกับดร.สุรพลดวงแข นักวิจัยคนแรกที่ทำการวิจัยเกี่ยวกับค้างคาวคุณกิติ ดร.สุรพลเมตตาพาเขาขึ้นไปสำรวจอย่างถ้ำซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของค้างคาวชนิดนี้ การสำรวจครั้งนี้ไม่เพียงแค่ดูประชากรค้างคาว แต่เด็กชายยังได้รับการถ่ายทอดความรู้ด้านชีววิทยาสัตว์ป่า ถ้ำหินปูนที่พวกเขาสำรวจเต็มไปด้วยความลึกลับ ความสวยงาม รวมทั้งสิ่งมีชีวิตที่น่าค้นหาจำนวนมาก ทุกก้าวที่เด็กชายเดินไป คือการเปิดประสบการณ์ใหม่ การเรียนรู้ที่ไม่เพียงแต่ในหนังสือ แต่เป็นชีวิตจริง และการได้ใกล้ชิดกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่เล็กที่สุดในโลก ทำให้เขายิ่งหลงใหลในธรรมชาติและโลกของสัตว์ป่า
และนี่ก็คือผลงานของน้องนิทานพาดาครับ สวัสดีครับ น้องนิทานครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อว่าเด็กชายพาดาชูสกุลธนชัยครับ KS International School เกรด 3 ครับ
น้องนิทานอายุเท่าไหร่ครับ
9 ขวบครับ
9 ขวบ โอเค เมื่อกี้นี้หลาย ๆ คนก็คงได้ดูภาพของค้างคาวไปแล้วนะครับ แต่ว่าที่หลาย ๆ คนคงสงสัยเขาชื่ออะไรนะครับ ค้างคาวสายพันธุ์นี้
ชื่อว่าค้างคาวคุณกิติครับ หรือว่า Crassionycteris ทองเมืองยาครับ มันตัวเล็กประมาณ 4 เซนติเมตรครับ
4 เซน โอ้โห นี่คือตัวเล็กมากเลยนะ 4 เซนใช่ไหม
แล้วมันก็เป็น the smallest mammal in the world ครับ
Smallest ก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ตัวเล็กที่สุด
mammal ที่เล็กที่สุด ในโลกครับ
แล้วความพิเศษของเขาคืออะไรยังไงครับ เดี๋ยวก่อนต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อน คุณกิติเนี่ยครับไม่ใช่ชื่อของค้างคาวตัวนั้นนะ แต่ว่าเป็นชื่อของสายพันธุ์ทั้งสายพันธุ์เลยใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วคุณกิติก็คือชื่อของคนที่พบค้างคาวคุณกิติครับ
ก็คือคนที่เป็นเหมือนแบบ explorer หรือว่านักวิจัยที่เขาไปค้นพบค้างคาวชนิดนี้ แล้วเขาก็เลยตั้งชื่อสายพันธุ์ว่าเป็นค้างคาวคุณกิติ
ครับ
ตามชื่อของเขาเลยใช่ไหมครับ ความพิเศษเป็นยังไงบ้างเอ่ยค้างคาวสายพันธุ์นี้
ก็จริงๆแล้วมันก็ตัวเล็กมากเลยครับ เพราะว่าถ้าตอนกลางคืนครับ มันมองไม่เห็นครับ ก็มันก็เลยใช้ echolocation ครับ
อย่างนี้แสดงว่าการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบค้างคาวทั่วไปหรือเปล่าคือเขาจะต้องอยู่ในถ้ำแล้วก็ออกหากินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แต่ว่ามันก็บินได้แค่แป๊บเดียวครับ เพราะมันตัวเล็กครับ แบบ 30 นาทีครับ
เอาเหรออ๋อบินได้แป๊บเดียวความจริงนี่4 เซนนี่คือไซส์แบบประมาณเท่านี้นะ
ไม่ครับ
ลำตัวนี่ก็คือแบบอยู่เล็กๆตรงกลางแล้วเวลาเขาบินนี่คือแบบปีกเขาเป็นยังไงครับ
เล็กมาก ก็มันก็แบบประมาณเท่านี้อะ
เหรอ
เล็กมาก
โห น่าสนใจมากแล้วทำไมน้องนิทานถึงแบบสนใจในเรื่องราวของค้างคาวคุณกิติฮะ
เพราะตอนผมเด็กๆครับ
อือฮึ
ดร.อลงกตเล่าให้ผมฟังเรื่องค้างคาวคุณกิติครับ แล้วผมก็อยากไปเห็นตัวจริงครับ แล้วตอนผม7 ขวบครับ ดร.อลงกตก็พาผมไปดูจริงๆครับ
แล้วการที่เราแบบไปหาค้างคาวคุณกิติเนี่ยต้องไปหาที่ไหนครับคือในประเทศไทยเขาจะอยู่แถวไหนครับ
ที่กาญจนบุรีครับ อยู่ในถ้ำครับ
อา
ถ้ำหินปูนครับ
ถ้ำหินปูน ถ้ำหินปูนนี้คืออะไรช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับ
มันถ้ำหินปูนครับ มันชอบมีรูเล็กๆครับ แล้วก็รูเล็กๆพวกนั้นมันเกิดขึ้นเพราะว่า carbonic acid ทำครับ carbonic acid ก็คือฝนตกครับ มันคาร์บอนไดออกไซด์ก็มารวมด้วยกันครับ แล้วมันกลายเป็น carbonic acid ครับ แล้วมันก็ตกเข้าไปในถ้ำแล้วมันก็ซับเอาไว้ครับถ้ำหินปูนครับ แล้วมันก็ทำรูเล็กๆให้พวกค้างคาวอยู่ครับ
อา แสดงว่าเป็นการทำให้เกิดโพรงใช่ไหมครับตัว carbonic acid นี้
ใช่ครับ
น่าสนใจมากเลยแล้ว แสดงว่าอย่างงี้น้องนิทานก็ต้องไปเดินถ้ำเดินป่าเดินถ้ำเพื่อที่จะไปหาค้างคาวคุณกิติ
ครับ
โอ้โฮประสบการณ์เป็นยังไงบ้างการไปเดินป่าลำบากไหมเจออุปสรรคอะไรยังไงบ้างเอ่ย
ก็ สนุกดีครับ
อาแล้วเดินนานแค่ไหนครับ
เราไป2รอบครับ
ครับ
1รอบประมาณ 3-4 ชั่วโมงครับ
โอ้ไปแสดงว่าไปรอบแรกเนี่ยก็คือไปกันทีมใหญ่เลยมีดรอลงกตแล้วก็มีเหล่าอาจารย์นักวิจัยไปกันด้วยไหมครับ
ก็มีดร.สุรพลครับ
ดรสุรพล ครับเขาดูในส่วนไหนครับ
เขาเป็นแบบ researcher ที่อยู่ใน research team ที่ไปค้นพบค้างคาวคุณกิติครับ
อา
ก็อยู่ในทีมครับ ตอนแรกผมก็กลัวตกนิดนึงครับ
ทำไมครับมันเป็นหน้าผาเหรอ
ต้องปีนขึ้นไปในถ้ำครับ
โอ้ก็คือเป็นภูเขาแล้วก็ปีนขึ้นไปในถ้ำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เหรอแล้วปีนนี่ต้องมีอุปกรณ์มีอะไรช่วยไหมครับ
มันก็เป็นแบบให้เราเดินได้อยู่ครับ แต่มันก็ชันอยู่ครับ
อ๋อโอ้โฮสุดยอดมากเลยนะครับน้องนิทานนี่พี่แบบทึ่งมากๆเลยนะพี่ก็เป็นคนชอบเดินป่าเหมือนกันแต่ว่าก็ช่วงเด็กๆแบบ7ขวบ8ขวบ9ขวบก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปเดินครับก็นี่ต้องถือว่าสุดยอดมากแล้วพอเราเดินเข้าไปถึงแล้วเข้าไปในถ้ำนี่คือเจอเลยไหมครับหรือว่าก็ต้องไปรอต้องเข้าไปลึกไหมอะไรอย่างงี้
ต้องเข้าไปในห้องครับ มันเป็นห้องเยอะๆครับ
อือฮึ
แล้วก็ต้องส่อง
อืม
headlight ดูครับ
พอเราเดินเข้าไปแล้วเราไปเจอเขาความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
แบบผมก็แบบ ช็อกอะครับ
เหรอ
ก็ตกใจเพราะมันแบบมันตัวเล็กมากเลยครับ
อา
เพราะผมไม่ได้คิดว่ามันจะตัวเล็กขนาดนั้นครับแบบเล็กมาก
เหรอตัวเล็กมากช็อกเลยบทบาทของเขาในระบบนิเวศมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนเอ่ย
ครับ ถ้าค้างคาวเอาคุณกิติหายไปใช่ไหมครับแมลงที่มันกินก็จะเยอะขึ้นครับพอแมลงเยอะขึ้น มันก็จะกินพวก ผักผลไม้ครับเราก็จะไม่มีผักผลไม้กินแล้วครับพอแมลงไม่มีอะไรกินแล้วครับมันก็จะตายใช่ไหมครับพอแมลงตายครับตัวที่กินแมลงก็จะไม่มีอะไรกินมันก็เหมือนดอมิโนมาถึงเราครับ
เราเห็นว่าแบบเขาเป็นตัวเล็กๆเป็นค้างคาวอย่างเงี้ยไม่คิดว่าเขาจะมีแบบผลกระทบหรือบทบาทมากขนาดนี้แต่ว่าพอฟังเรื่องราวเนี่ยถือว่าสุดยอดมากครับแล้ว ภาพยนตร์ที่ถ่ายทำออกมาเนี่ยครับน้องนิทานต้องการที่จะสื่ออะไรบ้างครับ
It doesn't matter if it's big or small. They all matter to make a balanced ecosystem.
โอ้โฮสุดยอดจริงๆเลยครับนี่ก็คือสิ่งที่เราพูดกันเมื่อสักครู่หนึ่งใช่ไหมในเรื่องราวของว่าแบบไม่ได้สำคัญว่าเขาตัวเล็กหรือตัวใหญ่
ใช่ครับ
แต่ที่สำคัญคือต้องมีพื้นที่ให้เขาอยู่เพราะว่าเขาก็เล่นบทบาทที่สำคัญมากต่อระบบนิเวศ ของโลกใบนี้แล้วเขาได้รับ ผลกระทบยังไงบ้างครับในเรื่องของความอันตรายภัยอันตรายมีการล่าพวกเขาไหมหรือว่าการทำลายถ้ำการทำลายป่าต่างๆที่ส่งผลกระทบให้เขาครับ
จริงๆแล้วก็มีพวกนักท่องเที่ยวมาดูพวกค้างคาวครับ แล้วก็ทำให้ค้างคาวกลัวแล้วก็หนีออกไปครับ แล้วก็ค้างคาวมันบินไม่ได้นานใช่ไหมครับ เพราะมันตัวเล็กใช่ไหมครับ มันก็จะตายครับ
ก็คือถ้าจะพูดให้เห็นภาพใหญ่ก็คือการที่มนุษย์เราเข้าไปบุกรุกลุกลานพื้นที่ถ้ำพื้นที่ป่าพวกนี้ก็ส่งผลกระทบโดยตรง ต่อค้างคาวคุณกิติ แต่ว่าก็ไม่ใช่แค่ค้างคาวคุณกิตินะครับก็รวมถึงสัตว์ชนิดต่างๆด้วยครับมีอะไรที่ต้องการจะคุยกับท่านผู้ชมผ่านทางรายการไหมครับ
ให้เราทำ reduce reuse กับ recycle เยอะขึ้นครับ reduce ก็คือใช้พลาสติกน้อยลงครับ reuse ก็คือใช้อีกรอบครับ แล้วก็ recycle ก็คือทำใหม่แล้วก็ใช้อีกรอบครับ ถ้าเราทำพวกนี้มันจะช่วยกับพวกclimate change กับพวกโลกรวนครับ
โอ้โฮต้องบอกว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับกับเรื่องราววันนี้ครับอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันนะครับค้างคาวคุณกิติ หลายๆคนนะครับอาจจะเป็นครั้งแรกที่ได้ยินชื่อนี้แล้วก็ได้เห็นค้างคาวชนิดนี้นะครับแม้กระทั่งว่าเขาจะตัวเล็กๆนะครับแต่เขาก็ส่งผลอย่างมากต่อระบบนิเวศของเราครับและอย่างที่น้องนิทานได้บอกไปว่าเรามาช่วยกันลดพลาสติกแล้วก็กลับมาใช้ พวกพลาสติกหรือว่าสิ่งของต่างๆที่เราสามารถใช้ได้เพื่อที่จะช่วยโลกใบนี้ครับ ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องนิทานมากๆเลยนะครับสำหรับเรื่องราวสุด Amazing นี้ครับขอบคุณมากครับครับ
ครับ